อ่า วันนี้เข้าวันสู่วันที่สี่นะครับ วันนี้ ฝึกประชุมกันให้มีการ ทำโยธา ข้างหน้า ศูนย์ฝึก บริเวณริมถนนหน้าศูนย์ฝึกครับ
พัดกันเอาพัดกันเอา เปลี่ยนกันเอา
เหนื่อยไหม
เหล็กแปรครับเหล็กแปรไม่ใช่มีดนะครับ
บอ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  เล้ง เหนื่อยเปล่าเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยแต่ทนได้
ไอ้ยะ ครับผม พรุ่งนี้เราก็จะได้กลับบ้านแล้ว
เห็นบ่เขาว่า
หึ
นี่หลาดย่างมีอยู่
อัดอยู่ด้วยนะ
ตอนนี้กำลังเปลี่ยนกะกันอยู่ครับ
กะดี
ตอนนี้ใกล้จะลาบแล้วครับ ตอนนี้เอามือซาดิสลงจัดการเองเลยครับ
วิดีโอป่ะ พร้อมนะ
มีขอ
ผู้สาวพร้อม
มีสมาชิกขอร่วมด้วยครับ
ผู้สาวพร้อมนะ
เหนื่อยไหมครับเหนื่อยไหมครับ โอ้สู้ๆใช่ไหมครับ สู้เอาให้ราบเลยนะครับ
เราเป็นตำรวจครับเราตำรวจเราไม่ใช่ทหารราบครับ
<laughs> เขาบอกเป็นเราเป็นตำรวจนะไม่ใช่ไม่ใช่ทหารราบ ตอนนี้ใกล้เรียบร้อยแล้วครับณจุดหนึ่ง ตอนนี้ให้กำลังใจบัดดี้ครับ โอ้จะสับคอกันแล้วครับ
เออ
สู้ครับมีสู้ครับ
โฮเมโฮเมโฮเม
งานหยอกล้อกันธรรมดานะครับ
เหนื่อยครับ
เหนื่อยครับงั้นพักผ่อนก่อนนะครับ
เอียงเอา
เหี้ยอะไรล่ะมึงดูมือกู
ผู้คุมผู้คุม โอ้
ไปทะเลาะน้อย
ฮะ
คนสารวัตร
ใช่ ไอ้ ครูเป็นไงบ้างครับเหนื่อยไหมครับ
นะ
เหนื่อยเปล่าครับ
โอ้กูไม่เหนื่อยหรอกเพราะเห็นกำลังใจกับพวกเธอกูอยู่กับพวกเธอตลอด
วิดีโอให้ครู
รับรองไม่ถอย
วิดีโอ
เพราะเพราะว่าพวกเธอยังอยู่กับกูอยู่
ผมเห็นนะครูทำอะไรในป่า
ฮะ
ครูทำมืออะไรอย่างนี้เมื่อวานนะ เหนื่อยไหม
เหนื่อย
ยังไหวยังไหวยังไหว
ยังไหวยังไหว
เหนื่อยเปล่าครับเหนื่อยเปล่า
เหนื่อยมาก
ไม่ละ และ
เฮ้ย
เช็ดไปเรื่อย
บาลจันหรือปาจันหรือเปล่า
โอ้ตุ้งอู้
นักรบบาลจัน
ๆวิดีโอ
วิดีโอใช่ไหม
เออ
สบายมาก
สองคนนี้เป็นคู่เกย์กันนะครับ โอ้โหตาย
เราอูเป็นนิด
เดี๋ยวเจอกันรอบสอง
เราหลับนกเป็นประจำสุขภาพ
ลาไปด้วยภาพ
ความเสื่อมโทรม
ตัวอะไรนี่ บ๊ายบายนะบ๊ายบายนะบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกัน